เป็นไงดูโลโก้ครับ วันนี้จัด Legender ให้พี่ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้สีขาวมุกนะครับ ไมล์แปดหมื่นรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ จัดเต็มทุกระบบนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมบอกเลยว่าไปชมคลิปนี้นะครับ แน่นอนจัดเต็มพร้อมราคาและโปรโมชั่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้คาร์นะครับ จัด พี พี วี นะครับ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้คือ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ ตัว V นะครับ เป็นตัว Legender นั่นเองนะครับ อยู่กับ Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ไมล์แท้ ไมล์เดิม รถสวย ประวัติศูนย์นะครับ ราคาค่าตัวเสนอขายนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า ครับพี่ รถไมล์แปดหมื่น Legender สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันราคา Black Top คันนี้ได้สีขาว คันนี้ได้สีขาวสวยๆเลย รถเพิ่งมาเมื่อวาน รถเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ ยังไม่ล้างเลย ยังไม่ได้ผ่านน้ำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ รถเข้ามาใหม่ รถเข้ามาใหม่ ไมล์แค่ แปดหมื่น พี่ Toyota Fortuner Legender หายากมากนะ Legender เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะ ส่วนใหญ่เป็น จี อาร์ ไปหมดเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ Projector Lens เอ้ย เป็น เป็น Projector Lens เป็น Duo นะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้านในนะครับ แล้วก็เป็น Daytime Running Light ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น Sequential นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะครับ มาพร้อมกล้อง Around View นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจัดคันนี้น่าใช้งานมาก แล้วรถเพิ่งซื้อมากันชนหน้าชิดเลยนะครับ ตัวนี้เขาพัฒนามาจากตัว เอ่อ ที อาร์ ดี นะ พัฒนามาจากตัว ที อาร์ ดี Sport นะครับ เขาใช้ช่วงล่างแบบทรงนั้นเลย สปริงแดงอะนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนาะ กันชนด้านหน้าแนบสนิทนะครับ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางเป็น Bridgestone Duravit นะครับ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ไม่บุบไม่เบียดช่วงล่างเดิมนะ ช่วงล่างเดิมเนี่ยสปริงแดงเห็นปะ แดงๆส้มๆแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นช่วงล่างของตัว Fortuner ที อาร์ ดี มาก่อนนะครับ มันก็มาพัฒนาให้มาอยู่ในตัว Legender ตัวนี้นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะครับ พวกอุปกรณ์หน้าจอต่างๆ ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้ได้หลังคา Black Top ด้วยสีขาวมุกสวยงาม สีขาวมุกสวยงามนะ มีบันไดด้านข้างนะครับ หลังคานะ พวกนี้เป็นสีจริงหมดเลยนะ นะครับ ไม่ได้แรปนะครับ เป็นสีจริงหมดเลยนะ ตัวที่เป็นสีดำนะครับ ภายในตัวนี้ได้เป็น ทูโทนครับ เบาะดำแดง เบาะดำแดงนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ สีดำกับสีแดง ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยครับ ตึงๆเลยพี่ ตึงๆเลย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเพียงประมาณ หมื่นแปดพัน ประมาณ หมื่นแปดพัน ไม่ต้องดาวน์พี่ได้ขับ Legender นะครับ นะ รถสวยนะ คอนโซลคอนโซลมี cool box อย่างดี ตรงนี้เป็น cool box นะครับ กุญจงกุญแจครบหมดนะสำหรับคันนี้นะครับ คู่มือต่างๆ ครบถ้วนนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอตัวใหม่นะ ที่เป็นจอใหญ่ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วสำหรับจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวระบบ แอร์นะครับ เป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็มีแอร์หลังแยกต่างหากนะครับ มีตัว Wireless Charge ให้ด้วย มี Wireless Charge ให้แล้วนะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ มันเป็นเปลี่ยนเป็นสีดำเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ มีเกียร์ Tiptronic นะครับ เกียร์สปอร์ต ปรับบวกปรับลบได้นะครับ โหมดการขับขี่ก็มี Eco Mode นะครับ แล้วก็ตัว Power Mode รวมถึง Traction Control ด้วยนะครับ Fortuner มันเป็นรถที่ใช้งานได้ดีนะครับ มันไม่ค่อยจุกจิก แล้วก็เรื่องความอึดถึกทนเรื่องการดูแลนะครับ ค่อนข้างครบครัน ค่อนข้างครบครันนะครับ แต่ว่ามันถ้ามีข้อติมันก็มีแหละนะพวงมาลัยมันหนักนะ หลังมันก็เด้งแค่นั้นมันมีแค่นั้น ส่วนใหญ่คนที่ใช้ Fortuner เขาก็ไปเปลี่ยนโช้คอัพไปทำอะไรกันใหม่นะครับ มันก็ทำให้รถดู firm มากขึ้นนะครับ หลังโครงหลังคาเป็นสีดำ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาด ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นเบาะดำแดง เป็นเบาะดำแดงสวยๆนะครับ มีแอร์หลังบนหลังคานะ เป็นตู้แยกนะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆแบบนี้ เดิมๆแบบนี้นะครับ สปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมเนี่ยครบหมดเลยนะครับ ไล่ดูได้เลยนะครับ ยันด้านบนนะครับ อันนี้คือรถเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยนะครับ กับ Legender สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นะครับ คือ Legender มันจะมี สองจุดสี่ V สองจุดแปด นะครับ ขับสองนะฮะ แล้วก็ สองจุดแปด ขับสี่ แล้วก็มี สองจุดสี่ ขับสี่ นะครับ รุ่นย่อยมันค่อนข้างเยอะนะครับ แผงประตูเป็นดำแดง คือถอดแบบมาจาก ที อาร์ ดี เปียบนะครับ โลโก้นะครับ Fortuner อยู่ครบนะครับ กระจก Toyota แท้นะครับ กระจก Toyota แท้นะครับ รถสวยนะครับ ไฟท้ายเขาก็เป็น แอล อี ดี เป็นแบบเต็มระบบ Sequential เลย เต็มระบบ Sequential เลย อันนี้คือสาบานนะว่ายังไม่ได้ล้างจริงๆ รถใหม่จริงๆ ใหม่มากๆ แล้วใหม่เลยนะครับ คาดหลังก็เป็นสีดำนะ ด้านท้ายของ Legender มีการปรับเปลี่ยนนะ แต่งตรงท้ายมานิดนึงนะครับ มันให้ทรวดทรงองค์เอวมันดูดีมากขึ้นนะ ทรวดทรงองค์เอวดูดีมากขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับ ฝังเซ็นเซอร์วัดระยะมาให้ สี่ จุด มีกล้องถอยแล้วนะครับ ตัวฝาท้ายยังมีระบบ kick sensor มาให้ด้วย kick sensor มาให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปคลิก มันคลิกยากนะ มันคลิกยาก เปิดมือเอาเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ พูดเรื่องจริง <laughs> ไม่เปิดมือก็เปิดจากรีโมทนะครับ kick sensor โห ต้องหาจุดดีๆอ่ะ ไม่งั้นเตะยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ภายในของเขาจะได้เป็นโทนสีดำนะยันหลังคา หลังคาดำนะ เบาะเป็นดำแดงนะครับ เบาะก็ตามสไตล์ Fortuner เบาะแขวน เป็นเบาะแขวนแล้วก็โครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับหลังคาเป็นหลังคาจริงนะ เป็นสีดำจริงๆนะครับ หัวน็อตฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่มีขยับ สองฝั่งเป็นเหมือนกันหมด สองฝั่งเป็นเหมือนกันหมดนะครับ รถเดิมขนาดนี้พี่ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ย้ำเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรก็ใต้วิดีโอนะครับ มีลิงก์ add ไลน์เพิ่มเพื่อนพูดคุยรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ คันนี้คือ Fortuner Legender นะครับ สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า พี่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับนะ รีบติดต่อเข้ามาเลยแต่ผมให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์แค่แปดหมื่น ไมล์แปดหมื่นพี่รถโคตรสุด ดู แปดเก้าหนึ่งสองหนึ่งครับ แปดเก้าหนึ่งสองหนึ่ง พวงมาลัยเป็น multifunction มี Paddle Shift มีระบบเกียร์ Paddle Shift เนาะ มีล็อกความเร็วมาให้นะครับ มีล็อกความเร็วมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีมากๆ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้อีกต่างหากนะครับ รถคันนี้เดิมทั้งคันครับพี่น็อตไม่มีขยับ เดิมทั้งคันครับน็อตไม่มีขยับกับ สองจุดสี่ Legender มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีทุกอย่างให้พร้อมเลยนะ ไฟหน้านี่ใสๆ ไฟหน้านี่ใสๆนะครับ แต่ฝากระโปรงของ Fortuner เนี่ยยอมรับเลยว่าหนักมาก หนักมาก ไม่รู้มันยัดอะไรเข้าไปข้างใน หนักมากนะครับ ดูฝากระโปรง Toyota เดิม หัวน็อตเดิมไม่มีแกะนะ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งซื้อมาให้ดูบอดี้รถเข้าใหม่ แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมดนะครับ บอดี้รถเข้าใหม่เป็นแบบนี้ครับ สวยกริปนะครับ สวยกริปเลย Toyota Fortuner นะครับ Legender สองจุดสี่ เดิมๆ บางๆ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างครบหมด มอกงมอกนะครับ แถบสีเขียวด้านบนนะครับ รวมไปถึงจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ ผู้จะฝากระโปรงหนักจริงนะ หนักกว่ารีโวอีกนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเสริมตัวกันกระแทกมาใต้ฝากระโปรงเพื่อความปลอดภัยนะ ซับแรงกระแทกนะผมฝากไว้ด้วยนะครับ กับตัว Legender คันนี้นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถสวย ไมล์น้อยพี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ